เขาปลาง นี่ ย้อน อดีตอีกครั้ง เมื่อเดือนตุลาปีที่แล้ว เดินทางกลับบ้าน ด้วยรถยนต์วีออส รถมีปัญหาหม้อน้ำ ได้ความช่วยเหลือจาก เพื่อนสมาชิก ไปสมอง และการ ต้องประสานงานของสตรงเป็น ความชายแดน จังหวัดตำบลปาก บ้าน ส่ง ให้ ประสานงานกับช่าง เพื่อให้ความช่วยเหลือ ต่อ อยู่ทางเข้าวัดถ้ำเขาปราง ในโอกาสเดินทาง กลับ ไปเยี่ยมบ้านเดือนตุลาเมื่อปี 65 ยังอยู่ในความทรงจำที่ประทับใจเสมอ ขอบคุณมากๆครับ เจอกัน ที่ชัยบาดาล ไม่ไกล ชัยบาดาล